ให้เล่าประสบการณ์เรื่องลี้ลับ ประสบการณ์เรื่องความตื่นเต้นสยองขวัญ เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณหรือผีที่มาบังตาเนี่ยนะฮะเอ่อเอาส่วนตัวก่อนเนี่ยอยากจะบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเคยเจอหรือเปล่าแต่ไอ้เคสแบบเนี้ยตามความเชื่อของคนโบราณโบราณเนี่ยก็มักจะบอกว่าเวลาที่เราหาของอะไรบางอย่างแล้วมันหาของไม่เจอเนี่ยเอ่อเขาว่ากันว่าผีมันบังตาไว้นะซึ่งบางทีพอมาเจออีกทีมันมันมันก็รู้สึกอาจจะงงว่าเอ้าก็วางอยู่อยู่ตรงเนี้ยทำไมเรามองไม่เห็นทำไมเราเดินไปเดินมาไม่เห็นแต่พอพอมาดูทีอ้าวมาอยู่ละมาตรงนี้ละอะไรเงี้ยก็เขาจะเขาจะบอกว่าเป็นลักษณะของผีบังตา ซึ่งมันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ว่าในเคสของของแฟนรายการ The Shock ที่ที่เคยโทรมาเล่าเนี่ยมันมีมันมีเรื่องเล่าหนึ่งฮะที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกสนุกไปกับมันเรื่องเล่าของเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไปเล่นซ่อนหาซ่อนแอบน้องๆเขาก็เล่นกันเป็นปกติทั่วไปครับคนหนึ่งก็ปิดตาเพื่อที่จะหาพวกอีกหลายๆคนก็ไปซ่อนกันอะไรเงี้ย มันก็มีกรณีที่เด็กคนหนึ่งเนี่ย ไปซ่อนแล้วก็ปรากฏว่าคนหาเนี่ยเขาหาคนอื่นเจอครบหมดแล้วยกเว้นน้องคนเนี้ย น้องคนนี้ก็สงสัยว่าเขาก็อยู่ตรงเสานี่แหละทำไมเพื่อนที่หาหาเขาไม่เจอสำคัญก็คือเขาพยายามไปส่งเสียงบอกหลังจากที่หากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนี่ยนะครับเขารู้สึกเขาอึดอัด อยากจะออกมาจากตรงนั้นแล้วก็พยายามเรียกเรียกบอกเอ้ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ก็ไม่มีใครเห็นเขาเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาซึ่งเขาอยู่ตรงเนี้ยพยายามส่งเสียงเรียกก็ไม่ก็ไม่ได้ยินจะพยายามลุกออกไปลุกก็ไม่ได้นะจนสุดท้ายน้องๆกลุ่มนี้ก็เลยไปหาผู้ใหญ่ไปบอกผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ก็กลับมาที่นี่กันแล้วก็คงคงมีความเชื่อเขามีการจุดธูปบอกกล่าวบอกว่าเออถ้าเกิดผีมาบังตาหรือผีไปลักซ่อนผีไปทำให้ไม่สามารถเห็นน้องได้เนี่ยช่วยดลบันดาลให้ปล่อยน้องมาหน่อยเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้บอกว่าน้องก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วน้องก็วิ่งออกมาหาพ่อกับแม่เขาแล้วก็ร้องไห้อยู่เลยบอกว่าเนี่ยหนูนั่งอยู่ตั้งนานตรงนี้เนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าเรียกแล้วก็ไม่มีใครได้ยินพยายามจะลุกออกไปก็ลุกไปไม่ได้ก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นลักษณะของผีบังตาหรือผีแบบจับไปลักซ่อนไม่ให้เจออะไรแบบนี้ครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เรียกว่าผีผีบังหรือว่าผีบดบังเนี่ยนะครับใน Poltergeist วิญญาณขังสยองเนี่ยมีอะไรที่มันสอดคล้องกับเรื่องเล่าหรือว่าความเชื่อของคนไทยไหมเนี่ยก็อย่างที่ป๋องบอกไปนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะของวิญญาณที่นำนำใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่งเนี่ยไปกักขังไว้หรือบดบังไว้ไม่เห็นเนี่ยก็ก็คงจะเหมือนกับบ้านเราที่ป๋องได้เล่าไปเรื่องเกี่ยวกับผีลักซ่อนผีที่แบบว่าเอาวิญญาณเด็กที่กำลังเล่นซ่อนหาอยู่เนี่ยนะฮะไปบังไม่เห็นเลยแบบเนี้ยฉะนั้นมันก็คงจะมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีความเกี่ยวพันกันผมเชื่อว่าความเชื่อจะของเราของไทยของเทศเนี่ยผมว่ามันก็มีบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่มันมีลักษณะที่มันคล้ายกันอยู่มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเรื่องแบบนี้บางทีถ้าไม่ไม่ได้เจอด้วยตัวเองนี่มันก็พูดยากเหมือนกันนะมันเป็นเรื่องที่ยากต่อการพิสูจน์เหมือนที่ผมเวลาพูดในรายการทุกครั้งว่าฟังแล้วมันต้องใช้ดุลยพินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนี่ยนะครับเรื่องของผีบังตา เรื่องของผีบดบังเรื่องผีบังแบบลักษณะของ Poltergeist วิญญาณขังสยองเนี่ยผมว่ามันก็ อาจจะมีจริงก็ได้ครับ พูดถึงภาพยนตร์หรือว่าหนัง Poltergeist ต้นฉบับเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสยองขวัญที่มีความน่ากลัวมากๆเลยนะฮะจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยผู้อำนวยการสร้างก็คือทางด้านสตีเวนสปีลเบิร์กเนี่ยนะฮะทำหนังเรื่องนี้ไว้นะฮะมีความน่ากลัว แต่ว่าต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเรื่องของเทคนิค Special Effect ต่างๆ มันอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะฮะแต่ว่าการเล่าเรื่องหรือว่าการลำดับเรื่องพล็อตเรื่อง หรือแม้ทั้งการสร้างบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ดูแล้วมันน่ากลัวจริงๆเนี่ยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็หนังนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังเรื่องที่ต้องบอกมีอาถรรพ์มากๆ เพราะว่านักแสดงของแต่ละภาคเนี่ยมีการเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยนะก็ยิ่งสร้างความอาถรรพ์ให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ กับ Poltergeist ในเวอร์ชันนี้นะฮะเวอร์ชันใหม่นี้ฮะต้องบอกทุกท่านเลยนะฮะว่ามันน่าติดตามมากๆเลยนะฮะผมบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่มีความน่ากลัวไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเดิมเลยฮะแต่สำคัญก็คือด้วยปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องเทคนิคก็ดี visual effect ก็ดีเนี่ยมันทันสมัยมากยิ่งขึ้น มันยิ่งสร้างบรรยากาศ ความตื่นเต้น ความระทึกขวัญได้มากไปกว่าเดิมอีก ก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ควรพลาดฮะกับหนังเรื่องนี้ไปติดตามมาดูฮะกับ Poltergeist วิญญาณขังสยองครับ